โอ้ย
คุณแม่ครับทำไมคุณแม่พูดแบบนี้ล่ะครับ เห็นไหมล่ะแม่สนงอนกลับบ้านไปแล้ว
กำลังโกรธ แม่เนี่ย หมั่นไส้แม่สน
คุณแม่
ไม่เห็นใครทั้งนั้นอยู่ในทั้งสิ้นอยู่ในสายตาหัวหลักหัวต่อหรอกก็ไม่เกรงใจ ดูสิ เอาเถอะนะ แม่เนี่ยคิดดูละ ไอ้เนียนเขาก็
เออ
ไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนไหนๆก็ดองกับพวกคุณหนวดละ
ตรงไหนนะคุณแม่
เอานะแม่เข้าใจของแม่เอง
โอ้โหนี่ผมไม่อยู่เดี๋ยวผมต้องระแวงไอ้หนวดแน่เลยเนี่ย
โดนแน่ๆกู
คุณแม่ผมว่ามันไม่ดีเหรอครับจะดีเหรอครับเมียสองแล้วเนี่ย
นะ
แล้วคุณแม่
ไม่เอาใช่ไหมล่ะ
ผมมาคิดดูแล้วมันคุณแม่
ไม่งั้นไม่บังคับละ
คุณ
ไม่เอาก็
เดี๋ยวคุณแม่ครับคุณแม่ครับ
อะไร ไม่เอาไม่เป็นไรอย่าไปขืนอย่าไปขัดใจ
ผมก็ไม่อยาก
เอาไหมไม่เอาผมเอานะท่านขุน
เดี๋ยวครับคุณแม่ครับผมก็ไม่อยากขัดใจผู้หลักผู้ใหญ่นะครับถ้าคุณแม่ให้ผมเอาครับผมเอาก็ได้ครับ
มารยาทดีขึ้นมาเชียว
ผมไม่อยากไปขัดใจคุณแม่นะครับแต่ผมไม่อยากมีเมียสามนะครับมันเกินตำราคุณแม่
เขาบอกว่ามีเมียสองต้องห้าม
ใช่
เมียสามตามตำรา
เอาตามตำราแล้วถ้า4 5 6แล้วครับ
เอาเป็นว่าซ่อนๆไว้มั่งก็ได้มึงอะ แอบวะเมียก็มีได้คนเดียวละเมียนะ
ครับครับ
นอกนั้นก็ เวลาเมียเจ็บไข้ได้ป่วยกินซาลิดงซาลิดอนแล้วนี่ออกเลยไม่ว่ากัน
รู้เยอะเหมือนกันเลย
แม่เรียน มีประสบการณ์มาก ไม่หนีแม่นะไม่ว่าแม่นะ เพราะว่า เหตุการณ์มันบังคับจำเป็น
นะ คุณแม่ครับ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นผมก็ขอตัวพาคุณมาเรียมเนี่ยเข้าห้องพักก่อนนะครับ ลงมาเหนื่อยๆอยากอยู่กับเมียนะครับ
แม่ ลูกแม่น่ารักแต่มีเมียใหม่หัดเอาใจเมียเก่า นี่นะลูกมันเป็นสัญญาณบอกเหตุถ้าวันไหนผัวมึงเอาใจเป็นพิเศษมึงระวังให้ดี
นี่นะครับ
อันนี้พูดเฉยๆไม่ได้กระทบจริงค่ะ
คุณแม่ไปพูดทำไมล่ะครับ
มันเป็นไร
แล้วมันก็ระแวงทั้งคืนเลยทีนี้ครับ คุณแม่ไม่น่าไปชี้โพงให้กระรอกเลยครับ
เอ๊ะ อย่างนี้ใช่ไหมเขาเรียกที่บอกว่า
ใช่ครับ
ตายแล้วแม่ไม่ได้คิดอย่างนั้นแม่คิดอะแม่ทำตามอย่างที่แม่โดนส่งมา
ครับผมไปก่อนนะครับแม่
ไป
คุณมา
พาไป
ซอ
เรียม
ห้องหน่อยสิพาไปห้องหน่อย
ลาแม่ไว้ซะมั่ง
คุณมาเรียมเข้าใจผมนะครับแล้วผมต้องทำตามคำสั่งคุณแม่ไปคุณมาเรียมเข้าห้องดีกว่าผมอยากอยู่คุณมาเรียม
นี่เนียน นี่
ไปครับไปครับเข้าห้องครับคุณมาเรียมครับ
แม่เนียน คงไม่ว่าฉันรวบหัวรวบหางหรอกนะ ถึงยังไงน่ะนะฉันก็เห็นใจหัวอกลูกผู้หญิงฉันอาจจะไม่ได้ถามแม่เนียนไม่ได้คิดไม่ได้ถามความสมัครใจแต่เอาเป็นว่าฉันเอ็นดู เพราะเธอเนี่ยไม่มีปากไม่มีเสียง
จำเนียนเคยมี
ไหนๆก็มาตรงนี้แล้วไม่เป็นไรเคยมีความช้ำชอกมาจากการโดนโจรปล้นเนี่ยนะคนเราหัวจิตหัวใจเนี่ยมันบอบช้ำอยู่แล้วที่บ้านนอกน่ะมันลำบาก
ที่บ้านนอก จำเนียน
ต่อไปนี้โอ้ยถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไม่เป็นไรมาอยู่ที่นี่อยู่กับฉันฉันจะดูแลให้อย่างดีอ่ะนี่ฉันจะมีอะไรให้รับขวัญเดี๋ยวนะ
นี่ครับคุณหญิงจันใจดีครับรับขวัญลูกสะใภ้คนใหม่ มอบใส่สร้อยไปเลยครับ
นี่เนียนสายสร้อยเส้นนี้เนี่ยนะฉันจะบอกว่ามันมีความหมายที่สุดฉันมีสะใภ้สองคน ทุกคนนี้ก็แบ่งสรรปันส่วนไปตาม เท่าที่ มีแต่ว่าสร้อยเส้นนี้น่ะ มันเป็นสร้อยของฉันที่สมัยคุณพระน่ะเขาแต่งงานกับฉันก็ไปเอามาจากคุณแม่ของคุณพระแม่ผัวฉันอีกทีเอาเป็นว่าฉันถูกชะตาแม่เนียนเอาอย่างนี้นะ
จำเนียนไม่
ฉันมอบเอาให้เดี๋ยวหล่อนใส่ซะแล้วก็แต่เนื้อถูกคนดีคนแถวย่านบ้านนี้ก็จะได้มีว่าฉันได้ว่าคุณหญิงจันเนี่ยใจร้ายแล้วก็ไม่ยกย่อง ต่อแต่นี้ไปเธอไม่ต้องก้มหน้ากับใครเพราะเธอเป็นสะใภ้ของคุณหญิงจันนะจ๊ะแม่เนียน
แต่ถึงอย่างไรจำเนียน ก็อดคิดถึงผัวเก่าเจ้าแสวงพร้อมลูกๆและพี่ชายเจ้าหนักไม่ได้
เหมือนตกบันได พลอยจร จะเมียเจ้า ทั้งที่ยังรักผัวเก่า เข้าดวงใจ ดวงวิญญาณที่แสวง อยู่แห่งใด โปรดจงรู้ ดวงใจ เมียยังรัก
ผลสุดท้ายชีวิตของจำเนียนก็ต้องตกเป็นลูกสะใภ้คนที่สามของคุณหญิงจันทร์ ชมการแสดงกันต่อนะครับจากท้องเรื่องใครเป็นชู้